บุญที่สำคัญที่สุดคือสติ ที่ระลึกภาวนารักษาจิตของเรา ถ้าบุคคลผู้ใดมีสติระลึกรู้ในจิตอยู่เสมอ ผู้นั้นชื่อว่า ไม่ห่างจากฌาน คอยเพ่งพินิจจิตของเราอยู่เสมอ จิตของเราไม่ดี ก็ให้รู้ว่าจิตเราไม่ดี จิตของเราดี ก็ให้รู้ว่าจิตของเราดี จิตของเราไม่สงบ ก็ให้รู้ว่าจิตของเราไม่สงบ จิตของเราสงบ ก็ให้รู้ว่าจิตของเราสงบ คือเราสร้างความรู้ ส่วนสงบหรือไม่สงบ เป็นเรื่องของสังขาร ความปรุงแต่ง หลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดบุรีรัมย์